สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา6:30นะคะ คือวันนี้มี3คนพยายามปลุกดิฉันเพื่อที่จะให้ดิฉันไปดูหมอกนะคะ ดิฉัน ด้วยความตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืน ฉันก็จะไป แต่ด้วยความที่ฉันตื่นสายนะคะ ฉันก็จะไปเหมือนเดิมค่ะ การเดินทางเช้าๆนี่ดูสิ หน้าฉันยังไม่ตื่นเลยจ้า จะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ ตอนนี้หลิวอยู่ที่วัดถ้ำต่องแต่งนะคะ แล้วก็ข้างหลังหลิวนะคะ ก็คือหมอกจ้า ก็เดี๋ยวหลิวพาไปชมบรรยากาศของวัดกันนะคะ วันนี้เป็นวันพระด้วยก็มีคนมาทำบุญกันเยอะแยะเลย ก็เป็นวันที่ ถือว่าหลิวสมหวังมากๆเลยนะคะ กับการมาตามล่าหมอกวันนี้ ดูข้างหลังสักก่อนทุกคน ตอนนี้นะคะหลิวอยู่ที่จุดชมวิวผาชวนมองนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นจุดชมทะเลหมอกของอำเภอหนองสูงผาชวนมองแล้วก็วัดถ้ำต่องแต่งนะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านบุ่งอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็พอมาถึงบ้านบุ่งนะคะ จะมีป้ายบอกทางชัดเจนนะคะ ระหว่างไปผาชวนมองแล้วก็ไปถ้ำต่องแต่งนะจะอยู่คนละที่กันถือว่าวันนี้หลิวก็ไม่ผิดหวังเลยนะ เพราะว่าตอนที่ขับรถมา ก็เจอหมอกหนาตลอดเส้นทางเลย ก็เป็นการเดินทางที่ตื่นเช้าแล้วก็ฟินมากๆค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ตะหลิวบินด้วย ไว้คลิปหน้าหลิวจะไปไหนแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ